ผลิตภัณฑ์ฮันนี่วีโกเผยผิวสาวขาวสดใส วันทูคอล เครื่องดื่ม M150 TOT การ์ดบัตรเท่ของไวทอล์ก
และสักวันหนึ่ง คงได้เจอกันนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห ลูกนี้เลยเหรอ โอ้โห คือฉันนะนี่ขอโทษนะ คุณนัสบิ อ๋อ จุก
มีที่ที่อยากอยู่แต่ก็ไม่ได้อยู่ฉันน่ะเจอจนชินแล้ว เพราะฉะนั้นนะ
เฮ้ยนี่ฟังท่อนี่เลยช่วยทะลวงมาใหม่เนี่ย
เจอสาว
แต่งใหม่เลยเนี่ย จับเลย
ฉันตัดก้านสูบเลยนิดเดียว
อ๋อเดี๋ยวคนจะมาดูเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร
ไปดูเมื่อกี้แวบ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  อ้าวไม่รู้ฉันไม่ทันมอง
เด็กใครเปล่าเด็กใครเปล่า
ของใครของใคร
ตามใครไป
ของฉันของฉัน
หิวหมาไปด้วยตามหาพี่แล้วน้อง
ไปอยู่บ้านฉัน
บอกพี่ยังว่างนะบอกหลังเนี่ย
จ๋าเคยนั่งไหม chopper เคยนั่งไหมน้อง ปลอดภัยดีนะน้อง
ไปพี่ดีกว่า
ว่องไวดีด้วย
พี่70เอง70 ซีซี
มาทำไม
โอ้ยเป็นอะไรไปอ่ะ
อะไรอ่ะฝันเห็นอะไรเหรอ
นี่ฟังนะก็ผมนอนไม่หลับจะไปฝันได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ งั้นเหรอ นายก็นอนไม่หลับด้วยเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นน้าจังก็ออกไปแล้วพี่ก็กลับไปนอนห้องตัวเองได้แล้วอ่ะ
เงียบจะน่าเขาอาจจะกลับมาก็ได้เนี่ย
ใจหายเลยสิท่า
ก็ใจหายอยู่แล้วก็เจ็บด้วย นี่ ช่วยดูนี่หน่อยดิ
ฮะ
ยังเจ็บอยู่เลยไปแล้วไหมดูดิ
โอ้โหอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยใหญ่มากเลยเหรอ
โอ้ยแบบนี้ก็เจ็บหน้าดูเลยนะนี่หนักนะเนี่ย
หนักจริงๆเหรอ
ถั่วมิตรภาพ
ห้ามเกินคนละเม็ด
เพราะทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะฮะ
มากี้นั่นแหละ ซิ่งมาถึงนี่ใช่เหรอ
ก็ เรื่องมันยาว แล้วไง
ขอกินหน่อยนะ ฉันเองก็เรื่องยาวอ่ะ
อะไรกันเล่าจะต้องปิดกันทำไมมีอะไรก็เล่ามาเถอะนะ
นี่พี่กี้ใช่
ฉันแค่หางานทำกับหาที่ซุกหัวนอน
นี่
ครับพี่กี้ครับ
ช่วยหางานแถวๆนี้ให้หน่อยได้ไหม
ผมหาได้ครับ ที่นี่ไงครับ แต่จะไหวเลยครับงานลำบากนะพี่กี้
อย่ามาทำเป็นพูดพล่อยๆนะ นัตสึมิน่ะขนาด มันสมิสึตัวบักควายน่ะยังจะโดน dropkick เลย โดนตรงซี่โครงเลยจะบอกให้
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
นี่ฉัน ถีบโดนซี่โครงมาซามิเสือ
สุดยอดเลยเนี่ยตัวแค่นี้นะ โอ้ร้ายนี่เธอไม่รู้หรอกเลยเนี่ยฮะ ครับบาดาเบชิมะครับ
ฮัลโหล นั่นมันเสียง คาชิโร่ใช่ไหม
น้าจังเหรอ
คืออย่างนี้นะ ฉันมีอะไรอยากจะถามนะ คือจุนซาบุโร่คุงเขา
พี่จุนน่ะเหรอตอนนี้กำลังน่าสงสารมากเลย
จริงๆเหรอ
จริงก็สิ
ต้องวิ่งมากกว่านี้
แต่ว่า เธอนี่นิสัยดีกว่าที่คิดนะอุตส่าห์โทรมาเพราะเป็นห่วงพี่จุน เอ้า โดนผู้หญิงวางหูใส่ เป็นครั้งแรกนะเนี่ย
จุนซาบุโร่คุง จะเป็นอะไรมากหรือเปล่านะ
ตำรวจตามไม่ทัน
แรกเหล็ก
อันนั้นของฉันจะแบกไปอันนั้นอ่ะ เอาไปไหนแล้วนั่นน่ะ เรากลับบ้านเนาะท่า
เอาละ
ขอโทษนะครับจะรับอะไรดีครับ
วิศวัตนะ ฉันก็วิศวัตค่ะ
ครับ
และขอข้าวห่อไข่อีก2ที่
ครับรอสักครู่นะครับวิศวะ2ที่กับข้าวห่อไข่อีก2ที่นะครับ
ค่ะใช่
โธ่จุนซาบุโร่คุงขอโทษด้วยนะฉันไม่ได้ตั้งใจ
หนูตื่นได้แล้ว
เอ้ย
ได้เวลากินข้าวแล้ว
มื้อเที่ยง
เอาเฮ้ย
เอากิน
วันเนี้ย
เมียฉันทำให้แค่นี้ดูดิปลา
ปลาเค็มชิ้นเดียวเนี่ยนะ
ใช่
เมียบอกให้มา เด็กก็ผัด
ข้าวห่อสลายใช่ไหมล่ะนี่
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
อาหารได้แล้วนะครับ โอ้ย เชิญครับ ฮะคุณรัศมิ
จุนซาบุโร่คุง ไม่เป็นไรใช่ไหม
เอ๊ะ อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย เขายังชั่ว
หรือคุณจะกลับมาทำงานที่นี่เหรอ
เฮ้ยเปล่าหรอก ฉันจะมากินข้าวกลางวันน่ะ
เอ๊ะ
ฉันเพิ่งเคยกินแต่ข้าวห่อไข่ไม่ใช่เหรออาหารกลางวันที่นี่อ่ะ
นี่จูน
ครับ
ข้าวห่อไข่ได้แล้ว
ได้ครับ งั้นก็เชิญนั่งเลยครับ วันนี้อาหารแนะนำก็คือแกงกะหรี่นะฮะ
งั้นเหรอ งั้นขอที่หนึ่งนะ
ครับแกงกะหรี่ที่หนึ่ง รอสักครู่นะครับ คุณสมิธกลับมาแล้ว
กลับมาทำไมเหรอ
ไม่ใช่วันนี้เขามาเป็นลูกค้าอย่าไปหาเรื่องเขาเลยหน้าพี่ก็
ยังกล้ากลับมาอีกเลยเนี่ย
งั้นข้าวแกงกะหรี่ที่หนึ่งนะครับ
นี่จุด
นะครับ
ได้แล้วครับ
ทำอะไร
อาหารได้แล้วครับข้าวแกงกะหรี่นะครับ
ทานเลยนะคะ อร่อยมาก
แง่อยู่แล้ว
สวัสดีครับสองที่เหรอครับ
ให้ลูก ผมทานคนเดียวครับ
เอ๊ะ
ข้าวฮายาชิที่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมารับแกฝากดูแกด้วยนะครับ
อ๋อครับ งั้นเชิญทางนี้เลยครับ เชิญครับ ข้าวได้แล้วนะครับ ตามสบายเลยนะ